สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ทุกคนมาจวดกันนะคะ วันนี้เราจะมาตะลุยข้อสอบนะคะ แนววิชาชีพครูนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันชุดที่หนึ่งนะคะอ่ะเหมือนเดิมนะคะ สามารถที่จะร่วมกันแสดงความคิดเห็นได้นะคะอ่ะข้อนี้นะข้อที่หนึ่งนะคะถามว่าอะไรเอ่ยข้อนี้นะถามว่าการเรียนการสอนในอนาคตนะคะ มีแนวโน้มนะคะ ที่ต้องพัฒนาผู้เรียนในด้านใดนะ การเรียนนะคะ การเรียนการสอนในอนาคตนะคะ มีแนวโน้มที่ต้องพัฒนาผู้เรียนในด้านใดนะคะหนึ่งค่ะ การเปลี่ยนแปลงตนเองนะคะ ให้เท่าทันสื่อและเทคโนโลยีสองค่ะ การเปลี่ยนแปลงตนเองนะคะ ตามการเมืองและเศรษฐกิจนะคะสามค่ะ การเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตนะคะ ให้เหมือนกับชาติตะวันตกนะคะสี่ค่ะ การเปลี่ยนแปลงแนวคิดพื้นฐานให้สอดคล้องกับศาสนา และห้าค่ะ การเปลี่ยนแปลงทางสังคมและสิ่งแวดล้อมนะคะ โอเค ข้อนี้นะคะ หากรู้คำตอบนะคะ สามารถรัวคำตอบมาได้เลยนะคะ คิดว่าเป็นข้อไหนเอ่ยข้อนี้ โอเคค่ะ หากรู้คำตอบนะคะ สามารถรัวคำตอบมาได้เลยนะคะ เป็นเรื่องของอะไรเอ่ย การเรียนการสอนในอนาคตนะคะ มีแนวโน้มที่ต้องพัฒนาผู้เรียนในด้านใดนะ ระหว่างการเปลี่ยนแปลงตนเองให้เท่าทันสื่อและเทคโนโลยีนะคะ การเปลี่ยนแปลงตนเองตามการเมืองและเศรษฐกิจนะคะสามค่ะ การเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตให้เหมือนกับชาติตะวันตก แล้วก็สี่ค่ะ การเปลี่ยนแปลงแนวคิดพื้นฐานให้สอดคล้องกับศาสนานั่นเอง แล้วก็ห้าค่ะ การเปลี่ยนแปลงทางสังคมและสิ่งแวดล้อมนะคะ เป็นเรื่องของอะไรเอ่ย เป็นเรื่องของการอ่าข้อนี้นะ ก็คือเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงตนเองให้เท่าทันสื่อแล้วก็เทคโนโลยีนั่นเองนะคะ เนื่องจากอ่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเทคโนโลยีที่มันก้าวไปอย่างรวดเร็วนะคะ ต่อมาข้อที่สองค่ะถามว่าอะไรเอ่ย ข้อใดนะคะ คือแนวทางการดำเนินการด้านการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของยุทธศาสตร์ที่สองนะคะ เรื่องของการลดความเหลื่อมล้ำนะคะ เรื่องของการลดความเหลื่อมล้ำนะ หนึ่งนะคะ การพัฒนาระบบบริการกำลังพลและงบประมาณนั่นเองนะคะ สองค่ะ เป็นเรื่องของการพัฒนาระบบนะคุ้มครองผู้บริโภคนะคะ พร้อมเข้าสู่ประชาคมอาเซียนนะคะ สามค่ะ การพัฒนาทักษะเพื่อเพิ่มคุณภาพแรงงานให้สอดคล้องกับความต้องการนะคะ สี่ค่ะ การพัฒนาเข้าสู่การศึกษารองรับการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนนะคะ แล้วก็ห้าค่ะ การพัฒนาความร่วมมือระหว่างไทยกับประเทศสมาชิกอาเซียนนะคะ ในการพัฒนาคุณภาพชีวิตนะคะ อ่า ข้อนี้รัวคำตอบมาได้เลยนะคะ คิดว่าเป็นข้อไหนเอ่ยนะ ข้อใดนะคะ คือแนวทางการดำเนินการนะคะ ด้านการพัฒนาคุณภาพนะคะ การศึกษาของยุทธศาสตร์ที่สองนะคะ เรื่องของการลดความเหลื่อมล้ำนั่นเองนะ เรื่องของการลดความเหลื่อมล้ำนะคะ ระหว่างตัวเลือกที่หนึ่งนะ เป็นการพัฒนาระบบนะคะ บริการกำลังพลแล้วก็งบประมาณ สองค่ะ การพัฒนาระบบความคุ้มครองผู้บริโภคนะคะ พร้อมเข้าสู่ประชาคมอาเซียน สามค่ะ การพัฒนาทักษะเพื่อเพิ่มคุณภาพนะคะ แรงงานให้สอดคล้องกับความต้องการนะคะ สี่ค่ะ การพัฒนาเข้าสู่การศึกษารองรับการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนนะคะ แล้วก็ห้าค่ะ การพัฒนาความร่วมมือระหว่างไทยกับประเทศสมาชิกอาเซียนในการพัฒนาคุณภาพชีวิตนะคะ ข้อนี้เป็นเรื่องของอะไรเอ่ย อ่า เป็นเรื่องของการพัฒนาเข้าสู่การรองรับนะคะ ประชาคมอาเซียนนะคะ ต่อมาค่ะ ข้อที่สามของเรานะคะ ถามว่าโลกในปัจจุบันนะ มีลักษณะเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนะคะ หรือที่เราเรียกว่า วูก้าโวนะคะ ยกเว้นข้อใดนะ ยกเว้นข้อใดนะคะ หนึ่งค่ะ ความผันผวนคาดเดาได้ยากนะคะ สองค่ะ ความไม่แน่นอนยากต่อการตัดสินใจนะคะ สามค่ะ มีเหตุปัจจัยที่มันซับซ้อนมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ สี่ค่ะ มีความคลุมเครือนะคะ ไม่ชัดเจน แล้วก็ห้าค่ะ เป็นเรื่องของความสะดวกสบายนั่นเองนะ อ่ะ ข้อนี้รัวคำตอบมาได้เลยนะคะ คิดว่าเป็นข้อไหนเอ่ยนะ โลกปัจจุบันนะคะ มีลักษณะที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนะคะ หรือที่เราเรียกกันว่า วูก้าโวนะ ยกเว้นข้อใด โอเค ข้อนี้รัวคำตอบมาได้เลยนะคะ คิดว่าเป็นข้อไหนเอ่ย อ่า ข้อที่สามของเรานะคะ รัวคำตอบมาได้เลยนะคะ เป็นเรื่องของความสะดวกสบายนั่นเองนะ วูก้าโวก็จะมีความผันผวนนะคะ คาดเดาได้ยาก ความไม่แน่นอน ยากต่อการตัดสินใจนะคะ มีเหตุปัจจัยที่ซับซ้อนมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็เป็นเรื่องของความคลุมเครือนะคะ ไม่ชัดเจนนั่นเอง ต่อมาข้อที่สี่ค่ะ ข้อที่สี่ถามว่าอะไรเอ่ย นักเรียนนะคะ ชั้นประถมศึกษานะคะ ควรมีความรู้เกี่ยวกับวิทยาการคำนวณหรือไม่อย่างไรนะ นักเรียนชั้นประถมศึกษานะคะ ควรมีความรู้เกี่ยวกับวิทยาการคำนวณหรือไม่อย่างไรนั่นเองนะหนึ่งค่ะไม่ควรเป็นเรื่องยากเกินไปสองค่ะอ่าไม่ควรนะคะ เพราะมีความรู้ไม่เพียงพอสามค่ะควรนะคะ เพื่อให้นักเรียนได้เตรียมตัวพัฒนาตนเองได้นะคะสี่ค่ะนั่นก็คือควรก็คือนักเรียนจะได้ใช้เวลาว่างนะคะ ให้มันเป็นประโยชน์นะคะ แล้วก็ห้าค่ะไม่ควรค่ะ เป็นเรื่องที่ไม่ช่วยส่งเสริมเรื่องของอะไรเอ่ยคุณธรรมนั่นเองนะคะ โอเค ข้อนี้รัวมาได้เลยนะคะ คิดว่าเป็นข้อไหนนะ สามารถรัวคำตอบมาได้เลยนะคะ สามารถรัวคำตอบแบบจ๊วดๆมาได้เลยนะคะอ่ะคิดว่าเป็นข้อไหนเอ่ยข้อนี้นะโอเคนะคะ ข้อนี้นะนักเรียนนะคะ ชั้นประถมศึกษาควรมีความรู้เกี่ยวกับวิทยาการคำนวณหรือไม่นะคะคำตอบก็คือควรนะคะ เพื่อให้นักเรียนน่ะได้เตรียมตัวในการพัฒนาตนเองได้นั่นเอง ต่อมาข้อที่ห้าค่ะถามว่าอะไรเอ่ยการพัฒนาเทคโนโลยีทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนะคะครูควรปรับเรื่องใดในการเรียนการสอนอย่างเร่งด่วนนะครูควรนะคะปรับเรื่องใดในการเรียนการสอนอย่างเร่งด่วนหนึ่งค่ะควรเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ให้เป็นสองค่ะทดลองใช้ให้เข้าใจแล้วก็นำเทคโนโลยีที่เหมาะสมนะคะไปใช้ในชั้นเรียนสามค่ะสั่งซื้ออุปกรณ์ที่ทันสมัยไปใช้ในห้องเรียนนะคะแล้วก็ต่อมาสี่ค่ะทำวิจัยเพื่อพัฒนาการเรียนการสอนก่อนสามปีจึงเลือกใช้เทคโนโลยีห้าค่ะเน้นการใช้มือถือในห้องเรียนมากขึ้นนะคะข้อที่ห้าเป็นเรื่องของการอะไรอ่าการทดลองใช้ให้เข้าใจนะคะแล้วก็นำเทคโนโลยีที่เหมาะสมนะคะไปใช้ในชั้นเรียนนั่นเองนะต่อมาข้อที่หกนะคะข้อที่หกนะถามว่าอะไรเอ่ยข้อใดกล่าวถึงนะคะการพัฒนาที่ยั่งยืนได้ถูกต้องที่สุดนะคะข้อใดกล่าวถึงการพัฒนาที่ยั่งยืนได้ถูกต้องนะคะระหว่างหนึ่งนะเป็นเรื่องของการพัฒนาที่ยั่งยืนหมายถึงปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะคะสองค่ะการขับเคลื่อนเกี่ยวกับการพัฒนาที่ยั่งยืนนะคะเป็นหน้าที่ของภาคการศึกษาเท่านั้นนะคะสามค่ะควรยึดหลักคิดว่าเราจะบริโภคทรัพยากรอย่างไรนะคะที่จะไม่เป็นการเอาเปรียบคนรุ่นหลังนะคะแล้วก็สี่ค่ะหน่วยงานหลักที่รับผิดชอบนะคะคือองค์การกรีนพีซนั่นเองแล้วก็ห้าค่ะอนุรักษ์นิยมเป็นคำสำคัญ keyword ของการพัฒนาที่ยั่งยืนนะโอเคข้อนี้รวมมาได้เลยนะคะข้อที่หกของเรานะเพราะว่าข้อใดกล่าวถึงการพัฒนาที่ยั่งยืนได้ถูกต้องนะข้อใดกล่าวถึงการพัฒนาที่ยั่งยืนได้ ถูกต้องนะคะ นั่นก็คือตัวเลือกที่สามนั่นเองก็คือ ควรยึดหลักคิดว่าเราจะบริโภคทรัพยากรอย่างไรที่จะไม่เอาเปรียบคนรุ่นหลังนะคะ ต่อมานะคะ ข้อที่เจ็ด ข้อที่เจ็ดนะคะ ถ้านักเรียนมีอาการที่ไม่คุ้นชินกับวัฒนธรรมของประเทศที่เพิ่งย้ายไปอยู่นะ ทุกอย่างนะคะดูแปลกใหม่นะ ไม่ว่าจะเป็นการแสดงท่าทางนะคะ หรือสีหน้า การทักทายก็ดี การกินอาหารก็ดีนะคะ หรือแม้กระทั่งทัศนคตินะทำให้รู้สึกเหมือนเป็นคนแบบนอกหรือว่า not feel like home นะ แสดงว่านักเรียนกำลังเผชิญกับวัฒนธรรมในรูปแบบใดนะคะ ที่ถูกต้องที่สุดนะ หนึ่งค่ะ การช็อกทางวัฒนธรรม สองค่ะ การผสมผสานทางวัฒนธรรม สามค่ะ ความล้าหลังทางวัฒนธรรม สี่นะคะ การเห็นวัฒนธรรมของตนดีกว่าวัฒนธรรมของผู้อื่น แล้วก็ห้าค่ะ ความขัดแย้งทางวัฒนธรรมนั่นเองนะ โอเค ข้อที่เจ็ดนะคะ รัวคำตอบมาได้เลยนะคะ เป็นเรื่องของอะไรเอ่ย ให้นักเรียนนี่มีอาการที่ไม่คุ้นชินกับวัฒนธรรมนะคะ เป็นเรื่องของการช็อกทางวัฒนธรรมนั่นเองนะ ต่อมาข้อที่แปดนะคะ อ่า ข้อที่แปดถามว่าอะไรเอ่ย ข้อที่แปดถามว่าข้อใดกล่าวถึงความพอประมาณนะคะ ในการดำรง อ่า ในการดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงได้ถูกต้องนะคะ ข้อใดกล่าวถึงความพอประมาณในการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงได้ถูกต้องนะคะ ระหว่างหนึ่งนะ เป็นเรื่องของความพอดีต่อความจำเป็นและเหมาะสมกับฐานะตนเองสังคมสิ่งแวดล้อมนะคะ รวมทั้งวัฒนธรรมในแต่ละท้องถิ่น สองค่ะ เป็นเรื่องของความตระหนักรู้อะไรเหมาะกับค่านิยมของสังคมในแต่ละท้องถิ่น และยึดถือแนวทางนั้นในการปฏิบัตินะคะ สามค่ะ ความรู้สึกถึงความจำเป็นของสิ่งต่างๆนะคะ ในชีวิตตนนะ โดยใช้บรรทัดฐานของคนในสังคมเป็นเกณฑ์ในการตัดสินนะคะ แล้วก็สี่ค่ะ เป็นเรื่องของความพยายามนะคะ ที่จะใช้ทรัพยากรให้น้อยที่สุด เพื่ออ่าทำประโยชน์ให้มากที่สุดนะคะ แม้ว่าในบางครั้งต้องลำบาก แล้วก็ต้องอดทน ห้าค่ะ การเตรียมความพร้อมในการดำเนินชีวิตนะคะ โดยการประเมินจาก อ่า เรื่องของบริบททางสังคม แล้วก็นำมาปรับใช้ได้อย่างเหมาะกับตนเองนั่นเองนะคะ ข้อที่แปดนะ อ่ะ ข้อที่แปดรัวคำตอบมาได้เลยนะคะ คิดว่าเป็นข้อไหนเอ่ย ติ๊กตอก ติ๊กตอก โอเค รัวมาได้นะคะ กดไลค์ กดแชร์ได้นะคะ กดเป็นกำลังใจให้ได้นะคะ ข้อนี้นะ คิดว่าตอบข้อไหนนะคะ ข้อนี้ โอเคนะคะ ข้อที่แปดนะคะ เป็นเรื่องของความพอดีนะคะ ต่อความจำเป็นแล้วก็เหมาะสมกับฐานะตนเองสังคมสิ่งแวดล้อม รวมทั้งวัฒนธรรมในแต่ละท้องถิ่นนั่นเองนะคะ ต่อมาข้อที่เก้านะคะ ข้อที่เก้าถามว่าข้อใดนะคะข้อใดอธิบายความหมายของเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ได้ถูกต้องที่สุดนะข้อใดอธิบายความหมายของเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ได้ถูกต้องที่สุดนะคะ ระหว่างหนึ่งค่ะเป็นแนวคิดที่ใช้กับเกษตรกรเท่านั้นสองค่ะความพอเพียงคือการรู้จักแบบยับยั้งชั่งใจนะคะ ไม่ฟุ่มเฟือยสามค่ะความพอเพียงคือการรวมกันเป็นกลุ่มอาชีพนะคะ เพื่อสร้างงานสร้างมูลค่าในชุมชนสี่ค่ะความพอเพียงคือการพออยู่พอกินนะคะ พอใช้ไม่พึ่งพาผู้อื่น และตัวเลือกที่ห้าค่ะความพอเพียงคือการพอมีพอกินนะคะ เพื่อตนเองโอเคข้อนี้ข้อใดนะคะ อธิบายความหมายของเศรษฐกิจพอเพียงได้ถูกต้องที่สุดนะคะโอเคข้อนี้รวมมาได้เลยนะคะ ข้อที่เก้านะก็เป็นเรื่องของอะไรเอ่ยความพอเพียงก็คือพออยู่พอกินพอใช้แล้วก็ไม่พึ่งพาผู้อื่นนั่นเองนะคะ ต่อมาข้อที่สิบค่ะข้อที่สิบถามว่าอะไรเอ่ยงานฝ่ายใดในโรงเรียนนะคะ ที่ดำเนินงานไม่เป็นไปตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะงานฝ่ายใดในโรงเรียนนะคะ ที่ดำเนินงานไม่เป็นไปตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะหนึ่งนะคะ งานวิชาการจะทำหลักสูตรของสถานศึกษาสอดรับกับการเปลี่ยนแปลงนะคะ การพัฒนากระบวนการเรียนรู้และออกแบบการวัดประเมินผลนะคะ ตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการสองค่ะงานงบประมาณนะคะ จัดทำแผนงบประมาณและคำขอตั้งงบประมาณ ตามแผนการขยายตัวของชุมชนเมืองนะคะ และจัดทำแผนปฏิบัติการใช้จ่ายเงินตามที่ได้รับจัดสรรงบประมาณ เพื่อให้เกิดประโยชน์และคุ้มค่านะคะสามค่ะงานบริหารบุคคลนะคะ ตัดสินใจส่งเสริมแล้วก็ยกย่องเชิดชูนะคะ เกียรติครูนะโดยการส่งเสริมวินัยคุณธรรม จริยธรรมสำหรับข้าราชการครูจากเหตุและหลักฐานเชิงประจักษ์แล้วรายงานผลต่อการดำเนินงานต่อผู้บริหารสถานศึกษานะคะ ตัวเลือกที่สี่ค่ะงานบริหารงานทั่วไปนะคะ วางแผนบริหารงานจัดเรียกว่าระบบการบริหารพัฒนาสถานศึกษา และก็พัฒนามาตรฐานการปฏิบัติงานเพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อการพัฒนาครูนะคะ แล้วก็พัฒนาสถานศึกษาชุมชนห้าค่ะเป็นเรื่องของงานวิชาการนะคะ ก็คือ งานงบประมาณ งานบริหารงานบุคคล งานบริหารงานทั่วไปดำเนินงานด้วยความไม่ประมาทไม่เสี่ยงนะคะ แล้วก็มีความรอบคอบในการวางแผน แล้วก็ดำเนินงานทุกขั้นตอนนั่นเองนะคะ ข้อที่สิบนะเป็นเรื่องของอะไรเอ่ย งานงบประมาณจัดทำแผนงบประมาณและคำขอตั้งงบประมาณนะคะ ตามการขยายตัวของใครเอ่ยของชุมชนเมืองและจัดทำแผนปฏิบัตินะคะ การใช้จ่ายเงินตามที่ได้รับจัดสรรงบประมาณเพื่อให้เกิดความคุ้มค่า เพราะว่าเขาทำตามแผนการขยายตัวของชุมชนนั่นเองนะ ต่อมานะคะ ข้อที่สิบเอ็ด ข้อที่สิบเอ็ดนะคะ ข้อใดเป็นพฤติกรรมนะ การจัดการเรียนรู้ของครูนะคะ ที่ไม่สอดคล้องกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ข้อใดนะ เป็นพฤติกรรมการจัดการเรียนรู้ของครูนะ ที่ไม่สอดคล้องนะคะ กับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะหนึ่งค่ะ ครูเจี๊ยบออกแบบกิจกรรมการเรียนนะคะ ได้เหมาะสมกับสภาพผู้เรียนสองค่ะ ครูฟ้ามีการเตรียมความพร้อมในการสอนเสริมนะคะ หากนักเรียนมีคะแนนสอบโอเน็ตน้อยสามค่ะ ครูอิงอิงนะคะ ใช้หลักคุณธรรมจริยธรรมในการดูแลให้คำปรึกษาแก่นักเรียนสี่ค่ะ ครูออยจัดการเรียนรู้นะคะ ในชั้นเรียนตามแผนการจัดการเรียนรู้อย่างเคร่งครัดในทุกกิจกรรมห้าค่ะ ครูฝนเตรียมสื่อการสอนให้เพียงพอกับเรื่องของจำนวนนักเรียนนะคะอ่าข้อสิบเอ็ดนะคะ เป็นเรื่องของอะไรเป็นเรื่องของอ่าเขาบอกว่านะข้อใดเป็นพฤติกรรมการจัดการเรียนรู้นะคะ ที่ไม่สอดคล้องกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนั่นก็คือครูออยจัดการเรียนรู้นะคะ อย่างเคร่งครัดในทุกกิจกรรมนะ ถือว่าเคร่งครัดเกินไปใช่ไหมคะโอเครัวคำตอบมาได้เลยนะคะ ข้อนี้นะต่อมานะคะ ข้อที่สิบสองข้อที่สิบสองถามว่าอะไรเอ่ยนะ บุคคลใดนะคะ มีการนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะ มาประยุกต์ใช้ในการดำรงชีวิตได้นะคะ ดีที่สุดนะ บุคคลใดนะคะ มีการนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ได้ในการดำรงชีวิตได้ดีที่สุดนะคะหนึ่งค่ะนายชัยซื้อนะต้นผลไม้มาปลูกเน้นขายให้ชาวบ้านเป็นหลักนะคะสองนายจวบปลูกต้นผลไม้และขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆโดยใช้ปุ๋ยคอกและปุ๋ยอินทรีย์ที่หมักไว้สามค่ะนายอนันต์ให้เพื่อนมาช่วยทำไร่ส่วนผสมนะคะ แล้วก็ให้เพื่อนช่วยทำตามที่ตัวเองต้องการสี่ค่ะนายป้อมจ้างคนมาปลูกต้นมะม่วงและต้นกล้วยนะคะ เพื่อทำสวนตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะแล้วก็ห้าค่ะนายศักดิ์นำผักผลไม้ที่ปลูกไว้ไปขายที่ตลาดก่อนนะเหลือจึงนำมาประกอบกินภายในครอบครัวนะคะอ่าสิบสองนะคะเป็นเรื่องของอะไรเขาบอกว่าดำรงชีวิตได้ดีที่สุดนะคะ ดีที่สุดนะนั่นก็คือเรื่องของตัวเลือกที่สองนั่นเองก็คือนายจวนปลูกต้นผลไม้แล้วก็ขยายพันธุ์โดยใช้ปุ๋ยคอกและปุ๋ยอินทรีย์นะคะ อ่า ต่อมานะคะ ข้อที่สิบสี่ถามว่าอะไรเอ่ย สิบสี่นะคะ สิบสี่นะ ข้อใดนะคะ สามารถ อ่า ข้อที่สิบสี่นะ สิบสี่นะคะ ข้อใดนะคะนำแนวทางการสอนแบบบูรณาการปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาเชื่อมโยงกับการจัดการเรียนรู้ keyword คือน้อยที่สุดค่ะ keyword คือน้อยที่สุดนะคะ หนึ่งสอนคณิตศาสตร์นะคะ โดยการทดลองปฏิบัติ สองค่ะ สอนบทร้อยกรองนะคะ แล้วก็ให้คัดลายมือในบทนั้น สามค่ะ นำนักเรียนนะคะ เข้าศึกษาพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ท้องถิ่น แล้วก็นำความรู้มาจัดนิทรรศการ สี่ค่ะ การสอนหลักการพูดภาษาอังกฤษนะคะ แล้วเปรียบเทียบกับภาษาถิ่น ห้าค่ะ การสอนวิชาเกษตรที่เน้นบริบทของชุมชนนะคะ อ่า ข้อนี้รัวคำตอบมาได้เลยนะคะ คิดว่าเป็นข้อไหนเอ่ย อ่า เป็นเรื่องของการสอนบทร้อยกรองนะคะ แล้วก็ให้คัดลายมือในบทนั้นนะ ต่อมานะคะ อ่า ข้อสิบหกนะคะ ข้อสิบหกถามว่าอะไรเอ่ย ข้อใดแสดงให้เห็นถึงการนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ มาประยุกต์ใช้ในการพัฒนาชุมชนได้ดีที่สุดนะคะ ได้ดีที่สุด ข้อใดแสดงให้เห็นถึงการนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ มาประยุกต์ใช้ในการพัฒนาชุมชนได้ดีที่สุด หนึ่งค่ะ การสอนบุตรหลานของตนให้รู้จักคุณค่านะคะ รู้จักใช้ แล้วก็รู้จักออมเงิน แล้วก็สิ่งของเครื่องใช้ สามค่ะ การใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่น แล้วก็ทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมนะคะ มาสร้างประโยชน์ได้อย่างเหมาะสม สามค่ะ เป็นเรื่องของการแสวงหาผลตอบแทนนะคะ บนพื้นฐานของการแบ่งปันนะ มุ่งให้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องได้รับประโยชน์อย่างเหมาะสม สี่ค่ะ การมีความรู้และความเข้าใจในธุรกิจของตนเองนะ รู้จักลูกค้า ศึกษาคู่แข่ง แล้วก็เรียนรู้การตลาดนะคะ ห้าค่ะ การไม่ใช้จ่ายเกินตัว แล้วก็ไม่ลงทุนเกินขนาดคิด แล้วก็วางแผนอย่างรอบคอบนะคะ สิบหกนะคะ สิบหก เป็นเรื่องของการใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่น แล้วก็ทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมมาสร้างประโยชน์ได้อย่างเหมาะสมนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะ ข้อสุดท้ายแล้วนะคะ ของค่ำคืนนี้ ครูภูมินะคะ ต้องการทำความเข้าใจภูมิหลังของนักเรียนนะ ที่มีปัญหานะคะ เป็นการศึกษาทางจิตวิทยานะคะ ด้วยวิธีการใดนะ ครูภูมิต้องการทำความเข้าใจภูมิหลังของนักเรียนที่มีปัญหานะคะ ทีนี้จะเป็นการศึกษาจิตวิทยาด้านใดนะ หนึ่งค่ะ การสำรวจ สองค่ะ การทดสอบ สามค่ะ การศึกษาภาคสนามนะ สี่ค่ะ วิธีการสืบประวัตินะคะ ห้าค่ะ วิธีการทดลองนะคะ สิบเจ็ด สิบเจ็ดนะคะ เป็นเรื่องของการ สืบประวัตินั่นเองนะคะ เป็นเรื่องของการสืบประวัตินั่นเองนะคะ ใครที่สนใจข้อสอบแบบนี้นะคะ ก็เข้ากลุ่มเพียง สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ มีเอกสารนะสรุปฉบับสวยงามน่าอ่านเข้าใจง่าย ข้อสอบเสมือนจริงนะคะ มากกว่า สี่พัน ข้อ มีคลิปติวประกอบเอกสารแล้วก็ไลฟ์สดช่วงใกล้สอบนะคะ ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ